หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตา ผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยง จากอยู่ไสน้อ สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจ วันนี้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง <laughs> ข้าวเที่ยงเวลาเท่าไหร่บ้าง บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่ง ใส่บักกอกแหล่ๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แนวกับแกล้มก็สิมีบักลวกบักหอยพี่น้องลวกบักหอย อืม เอา ลวกหอยก็ลวกขาแล้วพี่น้อง อืม เอาผมค่อย ก็บวกครับ ก็ไปอีหื้อพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้อง <laughs> แซ่บไปทึกเอา ตำบักทั่วใส่อ่ะ โอ้ยตำบักทั่วพี่น้อง <laughs> เอาปิดว่าเถอะ ตำบักหุ่งใส่บักทั่วพอพี่น้อง แซ่บ ตำบ่หลายตำหน่อยๆ <laughs> สอนมาจำจากเสียกูได้ปึก <laughs> ยามไหนก่อนสิตำหน่อยๆกินผู้เดียว เอาหอยลวกแล้ว แล้ว กุ๊บกิ๊บ <laughs> จานนี้ไปไหนกินหมดหรอ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะได้เฮ็ดงานแล้ว คืมเสมอเสมอ บ่ให้ผู้กล้ากินน้ำพี่น้องลูกเขา เขาหนวกหูเวลาเว้า <laughs> เล็กหน่อยนะ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียว กินข้าวบ่เป็นคาบเป็นเคียดพี่น้องเล็กหน่อย จักสิคิดอยากยามใด มันคือผู้เฒ่า ผู้เฒ่าต้องกินข้าวตรงเวลาเป๊ะๆ ไข่ต้ม น้ำดำดำ ตำบักหุ่ง เผ็ด งานบ่เฮ็ด เงินอยู่ดีนะผู้บ่เฮ็ดงานเนาะนี่คืออยู่ได้วะ เขาอยู่บ่ได้ ถ้าอยู่สองอาทิตย์ก็สิตาย จะจะหม่อมเหมือนซะเนี่ย มันชินคือหวานเนาะ มันชิน งานคำน้ำมือ สายรุ้งบ่เอาลงพี่น้อง เอาแต่ปีใหม่ปีหน้า <laughs> กันกลางอีก <laughs> ว่าเดี๋ยวหนูเอาลงให้น้องแป้ง <laughs> ปีหน้าสิซอยกูกลางมาหอมบ่นะ <laughs> บ่เดือดร้อนหรอก <laughs> ต้นคริสต์มาสก็บ่ทันเอาลงอยู่ บัดกลางทุกกับกลางอันบัดกลางกลางผู้เดียวบัดเอาลงเอาลงใส่กูในสูสนะ <laughs> ต้มบักหอยบ่มีโบกคือบ้านเฮาหรอกค่ะ แล้วแกะมาให้แล้ว แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า เอาที่สบายใจพี่น้อง มีได้กินก็ว่าบุญแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> อาหารคนรวยดิรวยบ่ได้กินนี่แม่งนอก <laughs> อาหารนำเข้า คนจนต้องกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอกไป อาหารคนรวยพี่น้อง <laughs> ว่ามันม่วนๆนะ อาหารนำเข้า นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ <laughs> ให้สิไปถ่ายรูป ที่แม่น้ำก่อนว่าฝนตกครับ โอ้ เผ็ดอยู่ตัวเนี่ย ใส่หน่อยๆนึงดิคือเผ็ดว่ะเอาพริกก็ได้ <laughs> กินวนไปพี่น้อง เศร้าร้องเพลงละ ยันเขาปิดช่อง <laughs> จะลองทางเฟซบุ๊กหรอก <laughs> ยันเขาปิดช่องบ่ลองพี่น้อง มันเฮ็ดยากเฮ็ดวิดีโอ <laughs> คำว่าดังเขาบ่ปิดพี่น้อง การมันดังอ่ะเดี๋ยวเขาจังปิดปิดปั๊บเลย สิแต่งเอาดอก <laughs> สาธุเด้อ <laughs> ให้คิดออกนะเว้ยให้คิดออกนะเด้อ เพลงนะ ก็หวานว่ะ โอ้ยเผ็ดตัวเรา <laughs> กินหน่อยก็สิอิ่มอ่ะ จะจะกินยังไง ปลาหมึกพี่น้อง ปิ้งหมูสับ อดเอาเตาเฮียนเนาะ ก็สร้างเฮียนข่อย เฮียนเจ้าของพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็อยากกินหยังก็ได้กิน สบายครับ ความสุข ผู้ใดเหม็นออกไปนอกบ้าน เฮียนนี่กูใหญ่ <laughs> ปลาแดกซีเมนต์มันได้ก็เปิดได้ ต้มได้พี่น้อง สบายมาก แซ่บพี่น้อง ต้มหมกหอย อันนี้อยากเอาหอยหน่อยมา หัวใหญ่ว่าจะก่อย หัวหน่อยกินกับตำหุ่ง อู้แซ่บแซ่บ โอเคพี่น้อง ใช้ผ้าเนี่ยนะแป๊บเดียว หาอะไรเห็ดกันหน่อย กินตำหุ่งต้องกินได้หรอก อยากได้ปลาหมึกเทียนเนาะ หนาวหนาวมั้ง อันนี้ว่าเข้ม สำหรับกินได้หรอก มันเขาแซ่บอยู่ มันสะดวกไหมอย่างนึงก็ได้บ่กิน ใส่น้ำงามกินเนาะ น้ำงามบ่อยากกินเนื้อเนาะ เข้าแควเนาะ จำบอกคงไปน้องเอ้ยจำแล้วก็แซ่บยำนั่น ใส่บักกอก มองให้หมดเลย แซ่บพี่น้อง เมื่อไรกับโพดพ่อ เอาที่สบายใจพี่น้องอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกิน อย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบาย <laughs> คำมันนี่ของเขาด้วยนะ <laughs> พี่น้อง <laughs> พี่น้องต้อง ลองเห็นบ่พี่น้อง อยู่เฮียนข่อยได้ถือใหญ่ข่อยหมดแล้วเด้อ เห็นหน้าข่อยพี่น้องก็เลย <laughs> ลูกก็ได้ เห็นหน้าแม่บ่ได้บัดนี้ก็พี่น้องก็ได้ เอาละซั่นน่ะ หาแต่กูดังกูบ่ปั่นสวยเด้ว่าซั่นดอกมาหลอกกูเด้อ ม่วนที่พี่น้องเฮ็ดลง <laughs> เฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งม่วนอยู่ ผู้ใดบ่เคยเปิดช่องช่อง YouTube ก็เปิดแล้วพี่น้อง ม่วนอยู่ดิ คลายเครียดได้อยู่ <laughs> ก็แม่นพอเจ้า โอเคพี่น้อง <laughs> เขาก็ติดมือ พ่อไว้แต่เมื่อกู ร้องเพลงปิดท้ายด้วยพี่น้อง มันต้องตบตูดด้วยอ่อมกบใส่ผักกระแยงเนาะ มันจังสิแม่นของแท้เด้อพี่น้องกระสันเฮาแม่นของแท้ คันบ่ปิดท้ายด้วยหอหอมผักกระแยงน่ะ บ่แม่นของแท้ของปลอม โอเคพี่น้องมาฟัง หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาดกวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสน้อ โอ้นน่ะเอาสิพี่น้องเด้อเอาเท่านี้เด้อเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> กินไปลองไปไปลองคือพี่บ้าเนี่ย บ้าบ่พอปัวพี่น้องโอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้องปุ้นๆ